ทุกวันนี้ เรามี อะไรต่างๆให้รู้มากมาย ไอ้ที่รู้หลายอย่างก็ ไม่มีประโยชน์นะ เพียงแค่สนองความอยากรู้อยากเห็น อาจจะมีประโยชน์บ้างนะคือเอาไปพูดคุยกับคนอื่นได้ เช่นรู้เรื่องดารานักร้องรู้เรื่องคนดังเซเลบ ใครเป็นคู่จิ้นกับใคร เดี๋ยวนี้ คนรู้เยอะนะ เพราะว่า แหล่งความรู้หรือแหล่งข้อมูลที่สำคัญ มันก็คือ โซเชียลมีเดีย ผ่านโทรศัพท์มือถือ และข้อมูลต่างๆที่เราเรียกว่าความรู้ ที่เขาถ่ายทอดกันทางโซเชียลมีเดียมันก็ เป็นความรู้ที่ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมาก แค่สนองความอยากรู้อยากเห็น เป็นสิ่งเสพอย่างหนึ่ง โบราณมีคำพูดนะมี ภาษิตว่ารู้อะไร ไม่สู้รู้วิชานะ อันนี้ก็ยังเป็นภาษิตที่ยังใช้ได้นะ นะกับคนในยุคนี้ เพราะว่า ไอ้สิ่งที่รู้ มันไม่ได้เป็นอะไรที่จะประกอบเป็นวิชาได้เลย เออถ้าเรารู้วิชานี่มันก็มีประโยชน์นะ เอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอยากจะรู้วิชานะเพราะว่ามันอาจจะน่าเบื่อ แต่มันต้องใช้ เวลา ใช้ เรียกว่าการลงแรง นะกว่าจะได้เข้าใจ วิชาใดวิชาหนึ่ง มันไม่ใช่เป็นเรื่องสนุกนะไม่เหมือนกับรู้เรื่องดารารู้เรื่องกีฬา นะนี่มัน เจอไปด้วยความสนุกความตื่นเต้น แต่รู้วิชาเนี่ยมัน มันไม่สนุกแต่มันมีประโยชน์ แต่เวลาพูดถึงวิชาเนี่ยก็ต้องต้องแยกแยะนะ มันมีทั้งวิชาชีพ แล้วก็ วิชาชีวิตนะ วิชาชีพเนี่ยกับวิชาการนี่มันก็ใกล้ๆกันเพราะวิชาการส่วนใหญ่มันก็ เป็นไปเพื่อวิชาชีพ วิชาชีพเนี่ยมีประโยชน์ยังไงมันมีประโยชน์ในการประกอบอาชีพในการทำมาหากิน ซึ่งทำให้เราเนี่ย สามารถจะเลี้ยงตัวได้ แล้วก็สามารถจะ เลี้ยงคนอื่นได้นะจากรายได้ที่มี ในการเอาวิชาชีพไปใช้เกิดประโยชน์ คนที่ ไม่มีวิชาชีพเลยเนี่ย แม้จะมีมรดกก้อนโต สุดท้ายก็ละลายหายไป เพราะว่าเอาแต่ใช้ แต่ว่า ไม่มีรายได้เพิ่มพูนขึ้นมาอันนี้เราก็เคยได้ยินบ่อยๆลูกเศรษฐี ร่ำรวย แต่สุดท้ายก็ลงเอยด้วย นะ ความยากจน เพราะไม่รู้อยากทำมาหากินที่ไม่รู้อยากทำมาหากินเพราะว่ามันไม่มีความรู้ ที่ไปทำมาหากินได้ แต่วิชาชีพหรือวิชาการก็ ไม่ดีเท่ากับวิชาชีวิตนะ คนที่ มีวิชาชีพหรือว่าเก่งในทางวิชาชีพวิชาการนี่ ถึงแม้ว่าจะมี รายได้มีเงินทองมีความมั่งมี หรือว่ามีชื่อเสียงเกียรติยศ แต่ถ้าไม่มีวิชาชีวิตนะ ก็อาจจะ ลงเอยด้วยการ สูญเสียสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มีก็ได้ คือผลาญหมดนะจากการที่ไปหลงไหลอบายมุข ติดเหล้าติดสุรา เพราะว่าขาดวิชาชีวิตวิชาชีวิตก็คือเรื่องธรรมะนั่นเอง มีเงินเท่าไหร่ก็หมดเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่มีวิชาชีวิตเอาไว้ใช้กำกับในการ ดำเนินชีวิต หรือถึงแม้จะไม่ ผลาญเงินหมดเพราะตกเป็นทาสของอบายมุข แต่ว่า ถึงเวลาที่ ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศเหล่านี้เนี่ยมันเสื่อมสลายหายไป ถ้าไม่มีวิชาชีวิตก็จะมีความทุกข์มาก มีความทุกข์เพราะผิดหวัง กับความสูญเสีย จริงๆไม่ต้องร้อยสูญเสียนะเพียงแม้ในยามที่เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งถ้าไม่มีวิชาชีวิตเนี่ยมันก็ ไอ้ทรัพย์ที่มีเกียรติยศอำนาจที่มี มันก็กลายเป็น เป็นนายเหนือจิตใจของเราได้ อุตส่าห์หามา แทนที่มันจะ รับใช้เรานะ มันกลับมาเป็นนายเรา เพราะไปเห็นว่ามันคือสรณะ ไปยึดมั่นถือมั่นว่าเนี่ยอันนี้สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ชีวิตเรา ประสบความสุขได้ ถือเป็นสรณะพอถือเป็นสรณะก็เท่ากับปล่อยให้มาเป็นนายเรา แต่ถ้าเป็นวิชาชีวิตเนี่ยก็จะรู้ว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นที่พึ่งที่แท้จริง ไม่สามารถเป็นสรณะประเสริฐได้ เมื่อรู้เช่นนี้ก็จะไม่ไปยึดติดถือมั่นกับสิ่งเหล่านี้ ไม่ปล่อยให้มันเป็นนายเรา ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นของเราเป็นของเราเป็นของเรา เพราะทันทีที่เราคิดว่ามันเป็นของเราเรากลายเป็นของมันทันทีเลย อะไรทุกอย่างนะที่เราไปยึดว่าเป็นของเราเนี่ยยิ่งยึดมั่นถือมั่นมากเท่าไหร่ว่าเป็นของเรา เราเป็นของมันทันที ยอมตายเพื่อมันได้ยอมตายเพื่อทรัพย์ยอมตายเพื่ออำนาจยอมตายเพื่อชื่อเสียง หรือยอมทำชั่ว บางทียอมฆ่าพี่ฆ่าน้องยอมฆ่า พ่อแม่ก็ก็เพื่อเงินเพื่อมรดก ก็กลายเป็นว่า แทนที่มันจะเป็น บ่าวรับใช้เราแล้วก็เป็น บ่าวรับใช้มันแทน ยอมทำชั่วเพื่อมันหรือไม่ยอมตายเพื่อมันได้ นี่ถ้ามีมีวิชาชีวิตเนี่ยมันก็ตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่ารู้อะไรไม่สู้รู้วิชาเนี่ยนะก็จะไปคิดถึงแต่วิชาชีพวิชาการ แต่ให้นึกไปถึงวิชาชีวิตด้วย วิชาชีพวิชาการนี่มันทำให้เราได้โน่นได้นี่ แต่วิชาชีวิตมันทำให้เรารู้จักปล่อยรู้จักวาง ไม่ไปยึดสิ่งนั้นเอาไว้ให้เป็นทุกข์ นี่ถ้าเราเข้าใจ วิชา ชีวิตนะมีวิชาชีวิตอยู่กับตัวเนี่ย แล้วทำให้เราเนี่ยสามารถจะอยู่รอดปลอดภัยได้ มันมีสำนวนที่ต่อเนื่องจากประโยคที่ว่ารู้อะไรไม่สู้รู้วิชาเนี่ย ก็คือรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จริงๆประโยคนี้มันก็ไม่ถึงกับถูกต้องทีเดียวนักนะ ไอ้การรู้รักษาตัวรอดเนี่ยมันเป็นของดีก็จริงแต่มันไม่ใช่เป็น เป็นยอดดีนะ มันยังมีที่ดีกว่านั้นอีกนะ คนเราถ้าคิดแต่ว่ารักษาตัวให้รอด อันนี้มันไม่พอนะเพราะว่าการรักษาตัวให้รอดเนี่ย อาจจะนำมาซึ่งความเห็นแก่ตัว ไม่สนใจคนอื่น นะ ขอให้ฉันอยู่รอด เอาตัวรอดก็พอและส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่แค่เอาตัวรอดนะ ไอ้ที่พูดพูดกันว่าเพื่อความอยู่รอดเนี่ยที่ที่จริงก็คือเพื่อ สถานภาพเพื่อความมั่งมีเพื่อความยิ่งใหญ่มากกว่า ถ้าเพื่อความอยู่รอดนี่มัน มันไม่เป็นต้องทำชั่วก็ได้ แต่ว่า หลายคนเนี่ยก็ยอมทำชั่วตบัดสัตว์นะก็เพื่อ ความยิ่งใหญ่ ความมั่งคั่ง แล้วก็อ้างว่าเนี่ยเพื่อความอยู่รอดนะจำใจทำเพื่อความอยู่รอด มันไม่ใช่ จริงแล้วในการรักษาตัวให้รอดเนี่ยนะ มันก็ไม่ดีเท่าการรักษาความดีนะ รักษาตัวให้รอดเนี่ยมันสู้การรักษาความดีหรือรักษาธรรมะไม่ได้ ถ้าเป็นชาวพุทธเนี่ยเราก็จะเชื่อเลยว่าการรักษาธรรมเนี่ยมัน เป็น ยอดดีต่างหาก ไม่ใช่รักษาตัวให้รอด แต่รักษาธรรม นี่ต่างหากที่เป็นยอดดี อย่างมีพุทธภาษิตว่าเนี่ยพึงสละ ทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะพึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต และพึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรม หากจำเป็นก็ต้องยอมสละชีวิตเพื่อรักษาธรรม ในการรักษาธรรมเนี่ยนะจึงจึงเรียกว่าเป็นยอดดีนะในมุมมองพุทธศาสนา แต่สำหรับชาวโลกเขาก็มองว่าเนี่ยรักษาตัวให้รอดเนี่ยมันยอดดีแล้ว ถึงแม้ว่าจะตบัดสัตว์หรือว่าจะไม่ ไม่เป็นไปตามธรรมก็ตามผิดศีลผิดธรรมก็ตาม แต่ชาวพุทธเราเนี่ยถือว่ารักษาธรรมเนี่ยเป็น เป็นยอดเลยและที่จริงถ้ารักษาธรรมเนี่ย เราก็เชื่อว่า ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ถ้าไม่มีธรรมะแล้วนี่ ความรู้เท่าไหร่มันก็ ช่วยไม่ได้ คำว่าธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมเนี่ยนะ มันไม่ได้หมายความว่ามีธรรมะแล้วจะไม่เจ็บไม่ป่วย นะ จะไม่เจอกับความสูญเสียนะ อย่างหลวงปู่ดูลก็บอกว่าเนี่ยธรรมะมันไม่ได้ช่วยทำให้ ไม่แก่ไม่ตายไม่หิวไฟไม่ไหม้ไม่ใช่ ที่นี่มันก็ช่วยได้เหมือนกันนะคือถ้าเรา ถ้าธรรมะที่ว่านี้ไม่ได้หมายถึงแค่การทำความดีแต่หมายถึงการมีสติ มีความระมัดระวัง คนเราถ้าเรามีสติมีความระมัดระวังเนี่ย อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ยากนะไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์หรือว่า อุบัติเหตุไฟไหม้บ้าน แต่บางครั้งเนี่ยแม้จะทำความดีรักษาศีลมีสติ ระมัดระวัง มันก็หนีปัญหาพวกนี้ไม่พ้นนะ อย่าง ในยุโรปในอเมริกาเนี่ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไฟไหม้เผาผลาญ เรียกว่ากินพื้นที่มหาศาลมาก แม้กระทั่งคนที่ รักษาตัวให้ดีมีสติไม่ไม่ประมาทนี่ ก็ไม่ใช่ว่าจะรักษาบ้านให้ ปลอดภัยจาก อัคคีภัยได้นะ แล้วก็เหมือนกับเมื่อสิบปีก่อนเนี่ย แม้ว่าจะรักษา ดูแลบ้านยังไงบางทีก็เจอน้ำท่วม ก็ไม่ได้แปลว่าธรรมะมันไม่ได้รักษานะ ธรรมะไม่ได้ช่วยนะที่จริงไม่ใช่เลย ธรรมะนี่มันช่วยนะ ช่วยรักษาใจไงอาจจะไม่ สามารถรักษาบ้านไม่สามารถรักษาทรัพย์สินได้หรือเพราะจะเกิด ภัยธรรมชาติ หรือว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจค่าเงินตกเนี่ย อันนี้ธรรมะมันช่วยไม่ได้นะ อยู่ดีๆก็ ทรัพย์สินก็สูญหายหรือบางทีก็กลายเป็นหนี้ แต่ว่าธรรมะเนี่ยก็ยังช่วยคุ้มครองเราได้นะก็คือรักษาใจ อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะมาจะคุ้มครองรักษาทรัพย์ไม่ได้ หรือที่หลวงปู่ดูลบอกเนี่ยมันช่วยทำให้ไม่หิว ทำให้หายหิวทำให้ไฟไม่ไหม้นี่ไม่ได้ แต่มันรักษาใจได้ รักษาใจไม่ให้ทุกข์ รักษาใจไม่ให้ เป็นบ้า นะวิกลจริตได้ ในทางตรงข้ามนะถึงแม้ว่ามีความรู้มากมาย โดยว่าความรู้ทางวิชาชีพวิชาการ แต่ไม่มีธรรมะ ก็เอาตัวไม่รอดนะ คนที่มีความรู้เยอะจบด็อกเตอร์มีปริญญาหลายใบ แต่ว่าเป็นโรคจิตโรคประสาท หรือว่าซึมเศร้า เมื่อเกิดวิกฤตเกิดความผันผวนปรวนแปรในชีวิต สูญเสียคนรักคนรัก ทิ้งไปไปมีใหม่ หรือว่าธุรกิจล้มละลาย เป็นบ้าก็มี ฆ่าตัวตายไปเยอะ อันนี้ก็เรียกว่าความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด ความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด เพราะรู้แต่ วิชาชีวิต รู้แต่วิชาชีพวิชาการแต่ไม่ได้มีวิชาชีวิต หรือไม่มีธรรมะ ธรรมะในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามีศีลมีธรรมอย่างเดียวนะ เพราะธรรมะไม่ได้หมายถึงความดีอย่างเดียวหมายถึงความ เข้าใจความจริงด้วย ธรรมะในพุทธศาสนาเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงความดีที่ต้องทำอย่างเดียวแต่หมายถึงความจริงที่ต้องเข้าใจด้วย เรียกว่าสัจธรรม คนมีธรรมะในความหมายกว้างคือเป็นคนที่เข้าใจสัจธรรมความจริงของชีวิต รวมทั้งมีธรรมะในการรักษาใจเช่นมีสติมีความรู้สึกตัว คนเราเกิดวิกฤตในชีวิตเนี่ยถ้าแม้จะมีความรู้เยอะแต่ไม่มีสติไม่มีความรู้สึกตัว มันก็เอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะ งั้นที่โบราณเขาว่าในความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดนี่มันจริงเลยทีเดียว เพราะว่าแต่ก็ต้องรู้ว่าเป็นความรู้แบบไหน เคยเห็นภาพนะ รถบรรทุกเนี่ย บอกว่า เกิดอุบัติเหตุยางแตก คนขับเนี่ย ทำอะไรไม่ถูกเลย นั่งอยู่หลังรถ และที่มันน่าสนใจคือรถคันนี้เนี่ยมันบรรทุกยางเต็มรถเลย มันบรรทุกยางเต็มหลังรถเลย แต่พอยางแตกนี่ ไอ้ยางที่มีในรถนี่ช่วยอะไรไม่ได้เลย จนคนขับรถนี่ก็ทำหน้ารอห้อย รอคนอื่นมาช่วย นี่มันก็น่าคิดนะยางแตก แต่ว่ายางทั้งหมดที่มีเป็นร้อยร้อยเส้นเนี่ยหลังรถเนี่ย มันช่วยอะไรไม่ได้เลย มันช่วยไม่ได้เพราะว่าไม่มีแม่แรงมั้ง คงไม่มีแม่แรงยกถ้ามีแม่แรงยกก็อาจจะ เอายาง เส้นใหม่ที่บรรทุกมาเนี่ยมาเปลี่ยนแทนยางเก่าที่มัน รั่วหรือที่มันเสียได้ แต่พอไม่มี ไม่มีแม่แม่แรงยกรถนี่ก็เลยไอ้ยางทั้งหมดที่มี มันก็เลยไร้ประโยชน์ อันนี้คงคล้ายๆคนที่มีความรู้เยอะนะ แต่พอเจอปัญหาชีวิตแล้วนี่ ก็ เหมือนกับคนที่เราสิ้นเนื้อประดาตัวหมดสภาพ ความรู้ทั้งหลายที่มีเอามาใช้ไม่ได้เลย เพราะอะไรนะเพราะขาดสติ คนขับรถคันนั้นเนี่ยไม่สามารถใช้ยางทั้งหมดที่มีได้ที่จริงต้องการแค่เส้นเดียวนะ เพราะยาง มันแตกเส้นเดียว แต่พอไม่มีแม่แรงยกรถนี่มันก็เปลี่ยนเอายางใหม่มาแทนไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ฉะนั้นคนที่มีความรู้นะ แต่พอเจอวิกฤตในชีวิต ที่เกี่ยวกับทรัพย์เกี่ยวกับร่างกายเกี่ยวกับคนรักเกี่ยวกับงานการเกี่ยวกับทรัพย์สิน บอกว่าหมดสภาพไปเลย ความรู้ทั้งหมดที่มีเอามาใช้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะขาดสติ คนเรามีความรู้แค่ไหนถ้าขาดสตินะพอเกิดวิกฤตมันก็แย่นะอย่างเช่นเรารู้คนที่ขับรถก็รู้นะว่าถ้ายางแตกเนี่ย ขณะที่รถกำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยอย่าเหยียบเบรก แต่พอขับรถอยู่ ด้วยความเร็วสูงยางแตกขึ้นมา ตกใจ ด้วยความขาดสติก็เลยเหยียบเบรกทันที ถามว่าไม่รู้เหรอว่า เหยียบเบรกแล้วมันรถอาจจะพลิกคว่ำ รู้แต่ตอนนั้นมันนึกไม่ออก นะ เพราะว่าขาดสติ หรือคนเราเนี่ยเวลา เวลาโกรธเนี่ย ทั้งที่รู้นะครูบาอาจารย์สอนว่ายังไงเวลาโกรธให้กลับมาอยู่กับลมหายใจ ให้กลับมาอยู่กับพุทโธ หรือว่าให้เงียบเงียบเอาไว้ก่อนยังไม่ต้องพูดอะไร ท่องคาถาไว้เลยนะโกรธคือโง่โมโหคือบ้า รู้แต่พอเวลาโกรธทีไร มันอดไม่ได้ที่จะหลุดปากด่าหลุดไม่ได้ที่จะ ไปทำร้ายข้าวของหรือว่าลงมือทำร้าย คนที่ตัวเองโกรธ ทำงั้นเนี่ยไม่ใช่ไม่รู้นะ รู้ มีความรู้อยู่ แต่ตอนนั้นมันขาดสติ พอขาดสติก็เลยไม่สามารถจะเอาความรู้ที่มีมาใช้ ในการเตือนใจได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ทำให้ความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดเนี่ย มันก็จริงนะเพราะว่า ขาด ขาดความรู้ชนิดหนึ่งนะ ซึ่งถ้าเรียกรวมๆคือความรู้ธรรมรู้สัจธรรมความจริง และที่สำคัญอย่างนึงคือรู้นะคือรู้ตัว รู้ตัว ไอ้รู้ตัวนี่ก็ ก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งนะ ที่คนมักจะมองข้าม ไอ้รู้ความจริง ก็เป็นธรรมะอีกเหมือนกัน ถ้าไม่รู้ตัวก็หลง ถ้าไม่รู้ความจริงก็หลงอีกเหมือนกัน แต่ก่อนที่จะรู้ความจริงก็ต้องรู้ตัวซะก่อน รู้ตัวคืออะไรก็ก็คือรู้ใจนะ ง่ายๆคือรู้ใจ รู้ใจเนี่ย มัน เป็นการรู้แบบซื่อๆตรงๆเลยนะ ก็คือรู้ว่าตอนนี้กำลังรู้สึกอะไรตอนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ รู้ ว่าตอนนี้กำลังมีอารมณ์ ใด นะ โดดเด่นอยู่ในใจ เวลาโกรธเนี่ยถ้ารู้ว่าโกรธเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่ารู้ตัวหรือว่ารู้ใจนะ เวลาโมโหก็รู้นะเวลาดีใจก็รู้ เวลาฟุ้งก็รู้ อันนี้แหละรู้ใจนี่สำคัญมากเลย เพราะว่าเพียงแค่รู้เนี่ย มันก็ทำให้อารมณ์พวกนี้เนี่ยไม่สามารถจะมาครองใจเราได้นาน ไอ้ความรู้ที่มีเนี่ยเอามาช่วยจัดการกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจไม่ได้ นะ ไม่ว่าจะเป็นโกรธไม่ว่าจะเป็นเศร้าไม่ว่าจะเป็น เกลียดอิจฉา เศร้าโศก แต่ทันทีที่รู้ตัวหรือว่า รู้อารมณ์พวกนี้นี่ มันช่วย ปลดเปลื้องอารมณ์เหล่านี้ออกไปจากใจหรือช่วยรักษาใจไม่ให้อารมณ์เหล่านี้ครอบงำได้ เพราะถ้าอารมณ์เหล่านี้ครอบงำแล้วเนี่ยมันก็เรียกว่าหมดเนื้อหมดตัวลืมตัวเลย คนเราพอลืมตัวแล้วมันก็ สามารถจะทำร้ายตัวเองได้ เอาหัวโขกพื้นเอามือกระแทกหน้าอกเอารองเท้าแตะฟาดหัว หรือว่ากระโดดลงมาจากตึกเนี่ยทำได้ทั้งนั้นแหละ ถ้าลืมตัว แต่พอรู้ตัวเมื่อไหร่เนี่ยนะ มันได้คิด สามารถที่จะเอาตัวรอดจากวิกฤตต่างๆได้ แล้วเวลาถ้าเราสังเกตใจของเรา เห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะรู้ต่อไปนะว่าอารมณ์พวกนี้มันก็ไม่เที่ยง มาแล้วก็ไป อย่าไปเอาจริงเอาจังกับมันมาก ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ความดีใจมันก็ อยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราว ความสงบก็อยู่กับเราไม่นาน ถึงเวลาทุกข์ถึงเวลาเศร้าถึงเวลาโกรธก็ มันก็อยู่กับเราไม่นานเหมือนกันจะไป เป็นบ้าเป็นหลังเอาเป็นเอาตายกับมัน เวลาท้อแท้ก็อย่าไป ตีอกชกหัว เพราะว่า มันเป็นของชั่วคราว แล้วมันก็จะผ่านไปนะ เราจะมีข้อคิดเตือนใจแบบนี้ ไม่ใช่เป็นความรู้ที่ใครมาบอก แต่เป็น ความรู้ที่เกิดจากการเรียนรู้ด้วยตัวเองจากการที่สังเกตใจของตัวเองบ่อยๆ มันทำให้เรารู้ทัน อารมณ์ต่างๆแล้วก็รู้ธรรมชาติของมัน นะ รวมทั้งเวลาดีใจก็รู้ว่าโอ้ ไอ้ดีใจนี่ก็เป็นทุกข์นะเพราะมันทำให้ลืมตัวได้นะ คนบางคน นะดีใจนะ ได้ลูกชายโอ้โห ลูกชายคนแรกเนี่ยขับรถ ด้วยความดีใจ นะ จะ ซื้ออะไรให้ลูกนะ จะให้ลูกเรียนต่อให้ลูกเรียนอะไร เรียนที่ไหนคิดไปฟุ้งเลย ขณะที่กำลังขับรถปรากฏว่า ประสบอุบัติเหตุนะเพราะว่า มันไม่มีไม่มีสติขณะขับรถ หรือว่าถูกลอตดีใจเพราะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งดีใจเพราะ แฟนตอบรับ นะจะแต่งงานด้วยคบกันมานาน ดีใจมากเลยนะที่เขาโอเคกับเรา ใจลอยฟุ้ง บอกว่าขับรถก็เจออุบัติเหตุ เพราะใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว นี่เพราะอะไรเพราะความดีใจ ถ้าดีใจมันก็เป็นโทษเหมือนกันมันทำให้หลง หรือความสุข สมหวังก็ทำให้เกิดโทษเหมือนกันถ้า ดีใจแล้วเผลอไม่รู้ตัว ความทุกข์ก็เหมือนกัน แล้วต่อไปมันจะเห็นต่อไปนะว่าเออ ไอ้ความสุขที่เกิดขึ้นเนี่ย บางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรเลย อย่างบางคนได้เดินท่ามกลางธรรมชาติ เดินไปในสวนจิตใจก็สงบ รู้สึกเย็นสบายปลอดโปร่ง พอสังเกตตรงนี้ก็จะพบว่าโอ้จิตใจเราเนี่ยมัน สัมพันธ์กับธรรมชาติแวดล้อมนะ เวลาเราเครียดๆนี่ลองมองไปที่ฟ้า ที่โปร่งจิตใจก็ผ่อนคลาย เราก็เรื่อยๆความสุขมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรนะ เพียงแค่ได้สัมผัสกับธรรมชาติหรือว่าเวลาได้ช่วยคน นะ พาคนแก่ข้ามถนน หรือว่า ยกของให้คนแก่ จิตใจเรามีความสุขเกิดความปิติ คนบางคนไม่เห็นนะ ไม่สังเกตว่า มันมีความสุขเวลาเราได้ทำความดีได้ช่วยเหลือคน และขณะเดียวกันเวลาคิดในทางลบทางร้ายจิตมันหม่นหมองจิตมันเศร้า บางคนก็ไม่สังเกต แต่พอหันมาดูใจหันมารู้ใจบ่อยๆก็จะพบเออ ไอ้ความคิดของเรานี่มันมีผลต่ออารมณ์นะ มีผลต่อสุขและทุกข์นะ มันก็ทำให้เราเนี่ยเริ่มที่จะรู้จักดูแลรักษาใจ ไม่ให้ความทุกข์ครอบงำแล้วก็รู้จักรักษาใจให้เป็นสุขได้รู้จักเติมสุขให้ใจ นี่มันเป็นประโยชน์นะที่มีคุณค่ามากแล้วก็ ที่จริงก็เป็นประโยชน์แค่เสี้ยวเดียวนะของการ การรู้ใจเพราะถ้าเรารู้ใจลึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เรา เข้าใจความจริงของ ใจ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถจะ ไม่ไปยึดติดถือมั่นกับความคิดและอารมณ์ใดๆได้ ไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นความรู้นะที่สำคัญมาก ซึ่งมันไปช่วยเสริมนะ ความรู้ที่เราวิชาชีวิตเนี่ย เพราะถ้าวิชาชีวิตมันไม่ได้เกิดจากการปฏิบัติไม่ได้เกิดจากการสังเกตดูใจเนี่ย มันจะไม่เห็นอย่างแจ่มแจ้งนะว่า มีประโยชน์อย่างไรและจะมาใช้กับชีวิตได้อย่างไร แต่ถ้าเรามีความรู้ตัวแล้วก็มันรู้ใจสังเกตใจเนี่ย มันจะมีความรู้ใจที่ว่า ดูแล ตัวให้อยู่รอด ไม่ได้อยู่รอดแบบมีชื่อมีเสียงแต่อยู่รอด ปลอดภัยจากความทุกข์นะ ที่เกิดจากความผันผวนเปลี่ยนไปในชีวิต ไอ้ความรู้อย่างนี้ที่สำคัญนะ ที่มันช่วย ให้ เรามีชีวิตที่ผาสุกแล้วก็ดีงามได้ ถ้ามีความรู้แบบนี้เนี่ย มันจะไม่เกิดปัญหานะเรียกว่าความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด มันจะไม่มีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้เลยทุกวันนี้